ก็ตามปรัชญานะครับก็คือมีสามคำนะครับ คือคำว่าโคกหนองแล้วก็นานะครับอ่าโคกก็คือเป็นพื้นที่สูงนะครับ มีหน้าที่สำหรับ อ่าปลูกไม้ยืมต้นนะครับ สร้างที่อยู่อาศัยนะครับ หรือว่าใช้สำหรับเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ เวลาน้ำท่วม อ่าเราก็จะไม่เดือดร้อนมากนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนที่สองนะครับก็คือหนองนะครับอ่าหนองก็ที่ที่เราเห็นอยู่นะครับ อันนี้เราขุด ขุดขึ้นมาหลายหนองนะครับ ในพื้นที่ศาสตร์พระราชานะครับ อ่าตอนนี้มีฝั่งโน้นก็เราขุดเพิ่มอีกนะครับ แล้วระหว่างหนองแต่ละหนองเนี่ยก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับ เชื่อมกันหนองที่หนึ่งหนองที่สองหนองที่สามนะครับ เชื่อมคลองไส้ไก่หมดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณริมหนองเนี่ยเราก็จะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับอ่า <coughs> อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับขณะนี้ก็กำลังงามเลยนะครับ ได้ฝนได้น้ำนะครับ อ่าในหนองมีหน้าที่ในการ กักเก็บน้ำนะครับอ่ากักเก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะครับ เอาไว้ใช้เวลาหน้าแล้งนะครับ อย่างในชุมพรบ้านเราปีที่ผ่านมาก็แล้งเนาะนะครับ ยิ่งบ้านใครที่มีสวนทุเรียนเนี่ยไม่มีการกักเก็บน้ำไว้ต้องไปซื้อน้ำมาลดทุเรียนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีแก้ปัญหาได้อย่างหนึ่งถ้าเรามีหนองน้ำอยู่ในสวนนะครับ นะครับ
นะ
อ่า อันนี้ก็ตอนนี้ก็มี
ที่จริงโคกนี่เป็นภาษาอีสานไหม
ประมาณนั้นครับ
เออนะน่าปากใต้บ้านเราน่าจะเปลี่ยนนะ
นะครับ อันนี้ก็คือวิธีนะครับอ่าปลูกเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ป่าห้าระดับนะครับ ตามนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับ ลองแบ่งพื้นที่สักหนึ่งไร่มาทำอย่างนี้ดูก็น่าจะเป็นความมั่นคงทางอาหาร นะครับ นะ อันที่เรากำลังก่อสร้างนี่เดี๋ยวต่อไปจะเป็นศูนย์เรียนรู้พลังงานนะครับ อันนี้เป็นของพลังงานจังหวัดนะครับ
เกี่ยวเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรบ้าง
เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมนะครับ อ่าอันนี้พลังงานจังหวัดนะครับมามาสร้างให้นะครับ โดยใช้งบประมาณของบริษัทเชฟรอนนะครับอ่าสนับสนุน
เรียบร้อยเราสนับสนุนด้านนี้อยู่แล้ว
นะครับผมอ่าแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้พลังงานที่เราใช้อยู่ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ในการสูบน้ำนะครับ
มีข้าวพันธุ์อะไรนี่
อ่าอันนี้เป็นข้าวนะครับที่เราทำ รอบแรกนะครับ ตอนนี้ประสบปัญหานกกระจาบเยอะนะครับ อ่ากำหนด เก็บเกี่ยวก็ประมาณวันที่สิบสองนะครับสิบสองสิงหานะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้าวนะครับตรงกับวันแม่พอดีนะครับ
สิบสองสิห้าพันอะไรครับนี่
อ่าเป็นน่าจะเป็นเหลืองประทิวครับ เป็นข้าวพื้นเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยว
เออเดินมาเป็นกลุ่มใหญ่เลย
จอนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาได้เข้ามาพัฒนาแล้วก็จัดสวนให้นะครับอันนี้คือกลุ่มสุมหัวทำความดีนะครับอ่าไม่รู้ในนี้มีใครเป็นสมาชิกมั่งหรือว่าอ่านะครับ อันนี้เขาก็มามาจัดสวน อ่า อ่าอ่ากลุ่มสุมหัวเนี่ยครับอันนี้เขาก็มาจัดสวนให้นะครับก็ บางอย่างก็นำมาเองบ้างนะครับอย่างเช่นพวกอ่า ไม้เคี่ยมเนี้ยก็มีคนบริจาคมาให้ นะครับแล้วก็เขาก็ไปซื้ออันนี้ก็เป็นที่นั่งมามาวางนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆกลุ่มนะครับที่เขาระดมทุนหรือว่าอ่าจัดสวนกันนะครับ นะครับ ก็อ่า บ้านใครมีต้นไม้อะไรก็นำมาเนี่ยครับแล้วแต่แล้วก็ท่านก็เสียสละเวลามาดูแลมาจัดมาใส่ปุ๋ยมารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยครับ นะครับโอเค นะครับอันนี้ก็ เมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับ ท่านผู้ว่ากับท่านนายกก็มาปลูกต้นไม้แล้วก็ ประชาชนนะครับก็มาปลูกต้นไม้กันนะครับ
ดูรอบด้ว้ย
ต นไม้แต่ละต้นที่ที่ท่านปลูกเนี่ยก็จะมี เลขประจำต้นอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะทำ คิว อาร์ Code ให้นะครับ อันนี้ต้นหมักเม่าครับต้นหมักเม่านะครับต้นหมักเม่า ทานได้ครับทานได้ ต้นหมักเม่า
เออ
นะครับ
มากมากพันเลยนะ
อ่า อ่าจุดนี้เป็นจุดที่เรากำลังพัฒนาต่อไปนะครับอันนี้เป็นโครงการความมั่นคงทางอาหารนะครับ อ่า อ่าอันนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่ครับ นะครับ
โครงการความมั่นคงทางอาหารคือปลูก
อ่าก็จะคล้ายๆกับโคกหนองนานะครับก็จะ อ่ามีเนื้อที่ประมาณครึ่งไร่แต่ว่าในครึ่งไร่เนี่ยเราก็จะรวมทุกอย่างไว้นะครับเผื่อว่า ช่วงไหนที่อาจจะเกิดวิกฤตนะครับอย่างเช่นช่วงโควิดเงี้ยเราออกไปซื้ออาหารหรือว่าไปซื้อกับข้าวไม่ได้ถ้าเรามี จุดอย่างนี้อยู่ในบ้านสักหลังละจุดเนี้ยเราก็จะ อยู่รอด
เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไร
อ่าเลี้ยงไก่เดี๋ยวจะมีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูนะครับก็คือถ้าเราเกิดวิกฤตอะไรไม่สามารถออกไป นอกบ้านได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ของในบ้านรับประทานได้อยู่ได้เลี้ยงชีพอ่าก็อยากจะให้เสร็จให้ทันภายในวันที่สิบสองสิงหานะครับ ก็เหลือแต่มุงกระเบื้องนะครับแล้วก็นำพระรูปมาวางนะครับถ้าท่านไหนที่เคยมาเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็น ศาลา เก่าๆนะครับไม่สมพระเกียรตินะครับอันนี้ท่านรองสมพรก็เลยดำเนินการนำสร้างใหม่นะครับให้สมพระเกียรติกับพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดสะพานไม้เคี่ยมด้วยซึ่งมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ สร้างด้วยสร้างด้วยไม้เคี่ยมนะครับเสาเป็นทั้งสี่ต้นเป็นเสาไม้เคี่ยมหมดเลยนะครับ โอเค อ่าด้านหน้ากับศูนย์เรียนรู้กาแฟโรบัสต้าเนี่ย ก็จะเป็น ไม้ที่เราได้จากในพื้นที่นะครับ อ่าเป็นไม้กระถินนะครับ ไม้กระถินเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานนะครับถ้าเราปลูกแล้วเราไม่พอถึงอายุมันแล้วเราไม่ไม่โค่นไม่นำมาแปรรูปเนี่ย มันก็จะกินตัวเองข้างในมันก็จะโพรงนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ที่เราเห็นอาคารทั้งสองสองหลังนะครับแล้วก็ เนี่ยที่เป็นโครงหลังคาพวกนี้ครับเราใช้ไม้กระถินในพื้นที่หมดเลยนะครับที่ได้ดำเนินการ ตัดแล้วเอาไปแปรรูปนะครับแล้วก็นำกลับมาใช้ในพื้นที่หนองใหญ่นะครับ ลักษณะของการดำเนินการของ โคกหนองนานะครับเดี๋ยวเดินด้านนี้นะครับ สมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุบางลึกนะครับยืนตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปกับคู่กับป้ายโคกหนองนาบ้านพ่อนะครับ
เอาแล้วเราไปยึดงานคนโค้งแล้ว
อ่าเอาเอาเหลือเหลือเหลือเอาไข่เตียไข่ซุ้งนะครับสลับสลับปั่นปลานะครับ อ่า
เบี้ยงเบี้ยงเบี้ยงผ่านนี้
เย็นเบียงเบียง อ่า อ่านะครับหนึ่งสองสามยิ้มนะครับอ่ายิ้มนะครับ อีกมือเย่นะครับหนึ่งสองสามเย่ โอเค นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ การเลขเก้านะครับ แล้วพอดาวเรืองออกดอกนะครับก็จะเหลืองลานเลขเก้าก็จะเหลืองสวยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเขียงนา หรือว่า เมื่อกี้นายกว่าอะไรนะบางลึกเรียกว่า
ห้าง
อ่าห้างนานะครับห้างนาบางลึกเรียกว่าห้างนานะครับ อ่า ได้ได้ครับข้างบนขึ้นได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับอ่าของทั้งแผงอยู่บนนี้นะครับก็เป็นของที่เราได้รับบริจาคนะครับประชาชนในจังหวัดชุมพรบริจาคมานะครับเพราะฉะนั้น อ่าท่านไหนนะครับถ้า กลับไปบ้านแล้ว มีของเก่านะครับแล้วลูกหลานไม่ไม่ได้สืบทอดนะครับจะเอามาวางไว้จุดตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่จะมีนักเรียนนักท่องเที่ยวนะครับ อ่าน้องๆเด็กนักเรียนอนุบาลตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมนะครับแล้วก็มีนักศึกษามาดูงานทุกเกือบทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งสองสามคณะ นะครับ อ่าเชิญเชิญได้ครับ อ่า นะครับเพราะว่า อ่าชิ้นงานบางชิ้นเนี่ยน้องๆนักเรียนหรือว่าลูกหลานเราเนี่ยจะจะไม่รู้จักแล้วนะครับแล้วก็หาดูได้ขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาได้เลยขึ้นมาได้เลยครับ อ่าทุกท่านขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์เรียนรู้กาแฟด้านนี้เลยนะครับ อ่า ไม่มีคนอยู่นะครับแต่ว่าถ้าด้านใด อ่าอยากจะมาพักผ่อนนะครับ อ่าวันไหนติดฝนจะมาหุงข้าวที่นี่กินก็ได้นะครับติดฝนเดินทางติดฝนนะครับมาเที่ยวแล้วติดฝนนะครับหุงข้าวทอดไข่ได้นะครับที่นี่
นั่นเตารีดมาที่บ้านเลย
อ่าเตารีดนะครับ อ่ามีอ่า สมัยก่อนก็จะต้องมีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทุกบ้านนะครับ อันนี้เราก็ได้รับบริจาคมานะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีรูปในหลวง ที่ดูเก่าๆนะครับก็มาบริจาคได้นะครับ อ่า มีเชี่ยนหมากนะครับมีของใช้สมัยโบราณนะครับแล้วก็ในครัวนี่ทำกับข้าวกันทานได้นะครับ อ่า นะครับ มาเมื่อวานเป็นอ่าที่คล้องช้าง อ่า นะครับที่คล้องช้างนายกนพรดุสิตเพิ่งให้มานะครับเมื่อวาน อ่า นะครับ อ่าอันนี้เป็น อ่าที่แขวนคองัวคอควายนะครับ อ่า อ่ากระ บางชิ้นก็ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเหมือนกัน จุดนี้เป็นจุดเรียนรู้กาแฟโรบัสต้านะครับเชิญนะครับ
ไม่มีให้ได้ชิมเลยนี่รสชาติ ไอ้เรียนทำได้ชิม
ต้องต้องกดไป
นี่ยังขาดลังนะใครมีลังบ้างเอามาให้ดิ
อ่า
บัสต้าของ ศาสตร์พระราชาเรานะคะ ตรงนี้เราจะมีจำหน่ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นให้ความรู้ค่ะ ทุกท่านสามารถดูจากตรงนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมีเจ้าหน้าที่สองท่านก็คือหนูกับน้องคนนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟโรบัสต้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้าทุกท่านหันไปจะจะมีต้นกาแฟโรบัสต้าที่เราได้ปลูกไว้นะคะ เป็นต้นยังยังเล็กอยู่ค่ะ แล้วก็มีต้นใหญ่สองต้นนะคะ อันนี้เราจะเป็นปลูกไว้ส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะมีปลูกไว้บริเวณพื้นที่รอบนอกนะคะ เป็นสายพันธุ์โรบัสต้าเหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตใช้ในโครงการศาสตร์พระราชาของเรานะคะ อันนี้จะเป็นถ้าทุกท่านสนใจจะเป็นกาแฟของชุมพรทั้งหมดเลยค่ะ จะเป็นชุมชนนะคะ ตอนนี้เราจะมีของบ้านดอนตาบ่าวนะคะ เขาทะลุถ้ำสิงห์ค่ะ ขุนกระทิงค่ะ แล้วก็เอ่อที่อื่นตอนนี้กำลังนำเข้ามาค่ะ เป็นการช่วยอุดหนุนวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็เราจะมีเป็นจำหน่ายกาแฟเครื่องกาแฟในร้านทั้งหมดจะเป็นกาแฟของชุมพรทั้งหมดเลยค่ะ จะมีของเขาทะลุถ้ำสิงห์พวกนี้ค่ะ สลับหมุนเวียนกันไว้ชงกาแฟนะคะ
อ่าก็อย่างที่น้องอธิบายไปนะครับอ่านอกจากเรามีศูนย์เรียนรู้แล้วนะครับ ในพื้นที่นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เราก็มีการปลูกกาแฟไปประมาณสัก สามร้อย กว่าต้นนะครับ ซึ่งเมื่อ กาแฟในพื้นที่ได้ผลผลิตเนี่ยครับ เราก็จะมีการเลี้ยงผึ้งด้วยนะครับ แล้วก็เมื่ออ่าผึ้งพอกาแฟออกดอกนะครับผึ้งก็ไปตอมดอกกาแฟแล้วเอามาเป็นน้ำผึ้งนะครับ ต่อไปเราก็จะมีน้ำผึ้งจากดอกกาแฟนะครับ มีชาดอกกาแฟนะครับอ่านะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับอ่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กาแฟเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ต่อไปนะครับ ท่านก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับ หรือว่ามาซื้อผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นี้ได้นะครับ